มันจะถึงจุดจบเมื่อไหร่
เขาบอกว่าสัปดาห์หน้าน่าจะเห็นการฟ้องตัวหลักตัวใหญ่ ส่วนจะเป็นใครไม่รู้ จับตาดูว่าจะมีแบบนั้นไหมเขาบอกว่าจุดเริ่มต้นของการฮั้วสวมาถึงวันนี้มันมาจากเหตุผลใหญ่เหตุผลเดียวคือเป้าหมายตอนแรกอะต้องการแค่120คือถ้าได้120นี่นะพี่โอนะ มันไม่รุนแรงขนาดนี้เพราะมันไม่เบ็ดเสร็จมันไม่ absolute power อย่างน้อยบอกแล้วว่า1 ใน 3เวลายื่นกฎหมายเนี่ยมันต้องใช้67 แต่เอาก็จริงไปดูแล้วเนี่ยสายสีน้ำเงินประมาณ160
67 68 คน 68เขายืนยัน
168 พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยพอเป็นแบบนี้ปั๊บมันผูกขาดเกินไปเขาบอกแล้วว่าอะไรที่ผูกขาดเกินไปอ่ะแตกง่ายดูแข็งก็จริงนะแต่แตกง่ายเพราะ
68ครับ 168 ครับ
คำถามคือเส้นทางกับการฮั้วสวนั้นเนี่ยจุดจบจะเป็นยังไงจะแตกหักกันไหมน้ำเงินอะไรแล้วแต่เนี่ยหรือว่าใช้เกมของฮั้วสวในการต่อรองอำนาจทางการเมือง
ตอนนี้ข่าวกระชอนออกมาจากกกต.จาก
ครับ
DSI จากสวครับ บอกว่าสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้า คณะกรรมการสืบสวนและไต่สวนของกกต.ที่มีเจ้าหน้าที่ DSI เข้าไปร่วมด้วย รวม7คน
ครับ
จะมีการแจ้ง นะแจ้งข้อกล่าวหากับบรรดาสวล็อตแรก 50-60 คน 50-60 คนเนี่ยส่วนใหญ่ล้วนเป็นสวคนดัง มีความผิดตามพรบการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาปี 2561
แต่พอมีกระแสข่าวนี้ออกมาทำไมประธาน
เนี่ย
กกต.ทำไมบอกว่าไม่มี
คุณทวีบอกว่าเป็นอำนาจของคณะกรรมการไต่สวน
ครับ
นะที่จะสอบสวนเอาพยานต่างๆจาก DSI บางส่วนแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็ไปหารือกับกกต.ส่วนใหญ่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หมดแหละที่เหลือก็เป็นบุคคล
นี่
และเข้าใจว่าหมายเรียกจะออกเป็นล็อตล็อตนี่
นี่
สัญญาณออกมาชัดแต่ ประธานกกต.
นี่
อิทธิพรบุญประคองบอกว่ายังไง
ไม่มีมูล ได้ยินแต่ข่าว เขาจะอยู่นี่เขาจะอยู่ยังไงเนี่ย
นั่นน่ะสิกกต.ชี้แจงแนวทางในการแจ้งข้อกล่าวหาและสอบว่าด้วยเรื่องฮั้วสวดังนี้
ครับ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการไต่สวนในคณะที่ 26 เรื่องฮั้วสว
ครับ
ตามระเบียบกกต.ว่าด้วยเรื่องการสืบสวนและวินิจฉัยชี้ขาดแก้ไขเพิ่มเติม
ครับ
ฉบับที่ 5 ปี 2566 ขั้นตอนที่ 2 ต้องไปดูว่ากระทำความผิดตามข้อกล่าวหาดังกล่าวหรือฝ่าฝืนพรบสว
ครับ
จะแจ้งข้อกล่าวหาและวินิจฉัยชี้ขาดตามข้อแรก
ครับ
เพื่อให้โอกาสผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจง
โอ้
ข้อมูล ต่อมาเมื่อได้ข้อมูลเสร็จแล้วเสนออนุกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดหรือข้อโต้แย้งอีกครั้งหนึ่ง
โอ้หลายขั้นตอนนะเนี่ย
ขั้นตอนที่ 4 จึงเสนอให้คณะกรรมการเลือกตั้งพิจารณาชี้ขาดหรือสั่งการ
โอ้โห
มันมี 4 ขั้นตอนเพราะฉะนั้นยังไม่ถึงขั้นนั้น
กว่าถึงขั้นตอนนั้น ดังนั้นข่าวที่ปรากฏจึงคลาดเคลื่อนจากขั้นตอนตามระเบียบ4ขั้นตอนที่บอกเมื่อกี้ว่าด้วยการไต่สวนและวินิจฉัยชี้ขาดพ.ศ.
ครับ
2561และที่แก้ไขเพิ่มเติม2566โอ้โหนี่
นี่
คนละทางเลยนะ
แปลว่า
ครับ
ข่าวที่ออกมาถ้าเป็นไปตามประธานกกต.ว่า
ครับ
คุณทำ4ขั้นตอนนี้ครบหรือยัง แต่ยังไงยังไงมันยังไม่ถึงประธานหรือคณะกรรมการกกต.
แน่นอนพอแบบนี้ปั๊บสวสำรองซึ่งเขาเคลื่อนเรื่องนี้มาตลอดเนี่ย
ครับ
ก็ไปที่กกต.สิครับ
บุกไปกกต.แล้วไปยืนแถลงด่ากกต.อยู่ที่หน้ากกต.แหละสวสำรองเขาพูดว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องของการรับรองการตรวจสอบและก็การสอบสวนสวครับ
ครับ
ข้อมูลที่เราพบนั้น กระบวนการที่สำคัญที่สุดคือหลังจากที่มีการ เลือกถึงระดับประเทศแล้วกลุ่มกระบวนการของ ในเครือข่ายนี้ที่เป็นตัวแทนของในแต่ละจังหวัดต่างๆนั้นเนี่ยจะต้องส่งรายชื่อเข้ามาเพราะหมายเลข เพื่อที่จะมาให้ทางกลุ่มผู้บงการเนี่ย ได้กำหนดว่าใครควรจะเป็นใครไม่ควรเป็นก็ต้องส่งผ่านมาถึงนักการเมืองใหญ่ใน อำนาจเจริญนี่แหละเขาเรียกเป็นคนรวมโผ เราถึงจะส่งไปให้ผู้มีอำนาจจิ้มออกมาว่าเบอร์ไหนใครควรจะได้เป็นสวแล้วเอาเบอร์เหล่านั้นไปลงในตารางโพยเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าโพยเนี่ยมันถึงมีที่มาจากอำนาจเจริญนี่แหละครับ นะเป็นที่ ต้นทางว่าในการลงโพยทั้งหมด
ตอนนี้ลึกลับเราได้รับข้อมูลจากคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน
ครับ ครับ
ของ7อรหันต์ กกต.จะทยอยเรียกแจ้งข้อกล่าวหาบรรดาสวล็อตแรกเนี่ย
ครับ
50-60 คนจริง ส่วนใหญ่เป็นสวคนดังจริง
<laughs>
ทั้งหมดมีความผิดตามพรบการได้มาซึ่งสวปี61ฐานความผิดตามมาตราอะไร32มาตรา36มาตรา
และ
62และมาตรา77
พฤติกรรมล่ะพฤติกรรมใน 50-60 ลายล็อตแรกที่จะ ฟ้องเนี่ยให้จิมาเรียกไอ้ฟ้องเนี่ยนะ พยานเนี่ยล้วนมีพฤติการและพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่ากระทำความผิดไม่ได้ถูกเลือกเป็นสวโดยสุจริต
และ
เที่ยงธรรม
ตอนนี้พี่วีเสียงบรรดาที่138บวกสำรอง
ครับ
2เขาพูดกันที่ไหน เอานี่ในกรรมาธิการต่างประเทศ หมอเกตพ้นสภาพกรรมาธิการ
ครับ
มีการพูดคุยว่าเราจะตั้งสวอื่นมาเป็นไหม เขาบอกว่าไงคุณรู้ไหม
ว่า
ไม่ต้อง มีการเคลียร์กันแล้วข้างบนเคลียร์กันแล้ว
อยากรู้ผมอยากรู้
เพราะฉะนั้นไม่ต้อง
ผมอยากรู้ไอ้คำนี้แหละคือใครเนี่ย
<laughs>
ข้างบนเคลียร์กันแล้วเนี่ย มันจะจบยังไงเนี่ยข้างบนเคลียร์กันแล้ว ใน138เนี่ยเคลียร์กันแล้วเหรอ
คนบางคนใน138ซึ่งเป็นเพื่อนพี่วีเนี่ยคุยกับผมเช่นเดียวกัน บอกว่าจบเหอะพี่โอเรื่องฮั้วสวน่ะเขาคุยเคลียร์กันแล้ว
และใน138เนี่ยเป็นเพื่อนผมประมาณตั้ง80แล้ว <laughs> หลังรู้ตัวเนี่ยภายใน 1-2 สัปดาห์นี้เนี่ยจะถูกเจ้าหน้าที่กกต.เรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายเลือกตั้งพรป.การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา 2561 นี่
นี่
1-2 สัปดาห์นะฮะเพราะนั้นสิ่งที่ประธานกกต.พูดก็ใช่ขั้นตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็คือว่าเขาเริ่มที่จะเรียกมาแล้วนะ60เนี่ย
ใช่ ใช่
ครับ
แล้วไอ้138บวก2 ที่อยู่ในฐานข้อมูลที่
ครับ
DSI ส่งไปให้กกต.และคณะกรรมการ
ครับ
ตรวจสอบและไต่สวนเรื่องนี้รับอยู่ในมือเป็นคนกลุ่มไหนบ้าง นี่
นี่ลองดูนะ
<laughs>
138บวก2ก็คือ140มาจากจังหวัดไหนบ้าง ที่แบบอยู่ในข่ายนะเป็นอยู่มาจากไหนบ้างครับ
เอา กระบี่ 3 คน
3 คน
ขอนแก่น3คน
จากทั้งเซา
1คนใช้
ชัยนาท
2คน
โอ้ชัยภูมิ
2คน
โอ้ชุมพรล่ะ
1คน
เชียงใหม่เชียงรายล่ะ
1คน 1คน
แล้วที่ตรังเป็นไง
5คน
โอ้โหนครนายกล่ะ
นี่ 3
นครปฐม
1
นครพนม
2
ส่วนนครศรีธรรมราชล่ะ
3
โอ้โหและนครสวรรค์ล่ะ
3
บึงล่ะบึงกาฬ
บึงกาฬ3
ส่วนบุรีรัมย์ล่ะ
14
โอ้โห
14
เดี๋ยวดิ
นี่พี่วีดูดิ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ บุรีรัมย์มีสว14 คน ก็แสดงว่า ทั้งหมดเลยเหรอ ประจวบคีรีขันธ์
คนเดียว
ปราจีนบุรี
2คน
ปัตตานีทางใต้
ปัตตานี2คน
ภาคกลางอยุธยา
7คนครับเพราะปักหลักอยู่ที่ริเวอร์แหละ
เดี๋ยว อยุธยานี่ใครใหญ่นักการเมืองใครนะชื่อย่อชื่ออะไรนะ
คนตัวใหญ่ซุ้มใหญ่ที่สุดอาซอ
ซอนะเจ๊ไม่ใช่เจ๊เขาเรียกซอใช่ไหม
เรียกอาซอแล้วกันเรียกอาซอแล้วกัน
พะเยาถิ่นของผู้กองธรรมนัสล่ะ
1คน
พังงา
1คน
พัทลุง
2
พิจิต
พิจิตร2คน
รก็ฐานเพชรบุรีโอ้โหเยอะกันนะ
เพชรบุรี 4ภูเก็ต1
ภูเก็ต มุกดาหาร
2
ยะโสธร
2
ยะลา
3
ราชบุรี
2
ส่วนละนอง
2
ลำปาง
ลำปาง 1ลำพูน 1เลยปาไป6คนครับถิ่นอะไรถิ่นท่านอ๋องครับ
ลำพูน เลย ส่วนสงขลาถิ่นบ้านผมและบ้านพี่โอเนี่ย4สตูลเนี่ยถิ่นโรงเรียนผมเลยนะ
5
5สมุทรสงคราม2 สมุทรสาคร2สิงห์บุรี
2 สิงห์บุรี
2สุโขทัย2สุพรรณบุรี
2
2สุราษฎร์
4
สุรินทร์7หนองคาย2หนองบัวลำพูน2อ่างทอง
5
5อำนาจเจริญ
อ่างทองที่5เพราะอะไรรู้ไหม
ทำไม
อ่างทองที่5เพราะว่าได้สวเกินจากจำนวนประชากรเต็มปลึบเลย
นะ
อ่างทอง
อำนาจเจริญ
4
และวันก่อนที่มาร้องเรียนคุณจักรวัฒน์กี่คน
4
แล้วไอ้คนนี้ไม่มาร้องอ่ะ
คนที่
เขาไม่มีเขาไม่อยู่ในรายชื่อ
ไม่มาร้อง
อุทัยธานี5โอ้โหนี่
คุณเห็นภาพไหมล่ะ
โอ้โหนี่คือ 138บวก2แล้วก็ใน138บวก2เนี่ย
โอ้โห
ที่น่าสนใจเวลาเขาจัดนี่นะเขาจัดคือ7777นะแต่มันมีพลาดนิดหน่อยคือให้แต่ละกลุ่มให้เข้า 7ใครดูนี้จะรู้เลยว่าคนที่วางเรื่องของคณิตศาสตร์นี่นะ
ใช่
เป๊ะมากนะ
นี่เขาใช้
ตั้งแต่ว่าแต่ละกลุ่มเข้ามา40 40ระดับประเทศแล้วนะ ขั้นตอนสุดท้ายให้เป็นสวเนี่ยให้เป็น7 7 7 7มีพลาดอยู่2กลุ่มคือกลุ่ม14กับกลุ่ม 6 เกินไอ้นั่นเกินไป1ไอ้นี้ลดไป1แต่สุดท้ายแล้วคือ140 140นี่ดูดิ
กับกลุ่ม 6ครับ นี่ คนที่วางระบบนี้เข้าใจคณิตศาสตร์และเข้าใจระบบบล็อกเชนครับ
นี่ วางระบบเนี่ย โอ้นี่สุดยอดมากนะ เขาใช้ AI ในการคำนวณ สืบมาแล้วใช้ AI แล้วคิดเลยวางเลยใครจัดยังไงกายังไง โอ้นี่สุดยอดมากนะ ดูสิ
คนที่จัดการมีตัวใหญ่เป้งเลยมีลูกเทพ
<laughs> ลูก
นะครับ มีท่านอ๋อง
มีลูกโก
นี่ มีลูกโก
นี่น้องผมนั่นเลย
มีนักแบดมินตัน
นี่น้อง
และมี
พี่โอไม่ใช่
แชมป์
น้องพี่โอไม่ใช่เหรอ แล้วก็เกี่ยวข้องกับรัฐมนตรี3คนผู้นำพรรค1คนและรัฐมนตรีก็เป็นเพื่อนผมหมดเลย <laughs> เพราะฉะนั้น
เพราะนั้นเรื่องฮั้วสว
ครับ
จะเป็นหินรองทองและด่านสำคัญในกระบวนการทางรัฐสภาของประเทศไทยไม่ใช่เรื่องฝ่ายแดงทะเลาะกับฝ่ายน้ำเงินครับ
ครับ ครับ
แต่เป็นเรื่องของคนไทยทุกคนครับ
นี่คือเกมของอำนาจที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะสวดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของระบอบประชาธิปไตยแต่มันมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทางอำนาจการเมืองในอนาคต